สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสะพานมอญนะคะ พอดีเราเดินข้ามฝั่งมาแล้ว ลืมกดวิดีโอนะคะ
กดกระดิ่งติ๊ง
พอดี เราจะไปใส่บาตรตอนเช้า
ช่องอะไรนะคะ กด subscribe สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะคุณแม่
วันนี้มาใส่บาตรที่สะพานมอญนะคะ
อ่า
กดนะคะ ติดตามได้นะคะเพจของเรา
ใช่ไหม
นะคะ subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
วันนี้เราจะไปทำบุญเนาะ
ค่ะ แล้วก็ไปนั่งล่องเรือนะคะ คนข้างหน้าสวยค่ะนางแบบค่ะ ผู้หญิงผู้หญิงเฮ้ยเออฉันจะร่วงเหนื่อยไม่เดิน
สะพานก็จะเป็นรูๆนะคะ แต่ระวังนะคะ เรื่องโทรศัพท์เห็นไหมคะ กลัวมันตกลงไปแล้วมันจะแบบ ข้างล่างมันเป็นน้ำเนี่ยก็มีคนมาทำบุญเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปดูใส่บาตรทำบุญ
ชุดสวยนะคะ ชุดสวยนะคะ
เนี่ย ชุดเขาก็มีให้เช่าชุดละห้าสิบบาทเนาะแม่เนาะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้ชุดขายนะคะ
อัน อ๋ออันนี้ขายแต่เขาจะมีให้เช่าอะค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย
เข้าอยู่ตรงนู้นนะคะ
ชุดละห้าสิบบาท
เดี๋ยวเราจะไปใส่กันนะคะ เชิญค่ะเหนื่อยแล้วค่ะ
บรรยากาศตอนเช้าดีมากหมอกหนานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อันนี้เราข้ามมาจากฝั่งนู้นแล้วนะ
อะไรนะเชิญค่ะเชิญค่ะ เราจะมาไหว้พระตรงนี้นะคะ
อันนี้ก็เป็นตู้บุญนะคะ อัน อันนี้เขาก็จะเตรียมของไว้ให้นะคะ ช่วงเช้าก็จะมีพวกเตรียมของใส่บาตรนะคะ
กันได้ค่ะพี่น้องค่ะ มีชุดนอนให้แต่งฟรีนะคะ มีเก้าอี้ให้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นี่นะคะสะพานไม้อุตมะที่สองนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่ออุตมะนะคะ
บริการสายฟรีนะคะ
อยากทาแป้งมีแป้งให้ทานะล้าง
เนี่ยค่ะ ร้านอาหารก็เยอะเลยค่ะ
น้องทานอะไรกัน
ค่ะเอาลายไหนดีคะเลือก
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
อันนี้คือลายดั้งเดิมสุดๆนะคะอันนี้อันนี้ลายดอกไม้
หนูหนู แม่จะทำไอ้นี่
เดี๋ยวเรามาดูแม่ปะแป้งนะคะ
เอาลายดอกไม้เดี๋ยวเลือกให้เลยนะคะ
เราสวยๆอ่ะ
ค่ะเย็นๆนิดนึงเนาะ
ถามว่าแล้วคนอื่นไปไหนอะ
เฮ้ยสวยอ่ะหนูที่ถ่ายรูปที่ลูกด้วย
อืม
ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สด เท่าไหร่คะน่ะ
แล้วแต่จะให้ค่ะ
อ๋อเหรอ
เอาไหม
เดี๋ยวนะคะ เพราะว่าดอกนี้ไม่ได้ เราจะเอากันสวยๆ
นั่นตี้พี่เจี๊ยบไปไหน
จ้องก็เราก็ได้มีทุกที่ให้นั่งรอได้แล้วค่ะทาด้วยกันไหมคะ
แล้วเราของใส่บาตรอยู่ไหน
ด้วยค่ะคุณแม่ก็อยากได้
อยากได้คนละหนึ่งลายเท่านั้น
เธอ
คนละหนึ่งร้อยนะคะ
นะคะ คนละ
คนคนละหนึ่ง
เอาเลย
ข้างหนึ่งลายหนึ่งข้าง
ร้อยเดี๋ยวตำรวจก็มาจับอีกต่าง
อีก
หนึ่งลาย
หาก
ข้างหนึ่งลายหนึ่งได้ไหมสองลายได้ไหม
หนึ่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะแม่นะ
เพราะว่าดอกเยอะอยู่แล้ว อุ้ยไม่ใช่ค่ะ
ก็ต้องถอนแมสไปสิ
ไม่ถอด
ก็รอแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะให้ให้
ให้แม่ เดี๋ยวนะคะยังไม่ใส่
สองคนค่ะ
ทรายถาดเลยค่ะ
โอ้ยยังไม่ใส่ดอกดอก ยังไม่ได้ดอกค่ะ
ได้ค่ะ ได้ทุกคน
แปะป่ะ
อยากทาทาได้นะคะ อยากทามาเลยนะคะรอให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็ใส่แมสนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวยนะคะเนี่ยค่ะ
อ่าอยากทาทาได้นะคะ เดี๋ยวล้างก่อนนะคะ
สวยมากเลย ฝาก
ไม่ใช่
ฝากกดติดตามหน่อย
เอาลายไหนดีเอ่ยเลือกกันก่อนได้จ้า
ฝากกดติดตามนะคะ
ชมตอนต่อต่อไป
ช่องยู
เอาไหมเดี๋ยวลายหนุ่มๆให้มาเลยค่ะ
เดี๋ยว ติดตามตอนต่อไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอันนี้พระคุณเจ้านะคะ
สาลา